ครับและวิดีโอนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับ ซีรีส์ที่ 2 ก็คือเป็นการ using Bode plot นะครับ ก็ใน EP แรกนะครับ ก็จะเป็นการเริ่มเกริ่นเกี่ยวกับ Open Loop Transfer นะครับว่าตัว plant เนี่ยที่เราต้องการควบคุมเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัว plant ซึ่งก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องการควบคุมนะครับ แล้วก็จะมีตัว controller ซึ่งเป็นตัวที่เราใช้ปรับค่าเพื่อควบคุม plant นะครับ แล้วก็เขาจะเริ่มยกตัวอย่างนะครับเป็น Open Loop ให้ดูนะครับ แล้วก็ผลที่ได้จาก Open Loop Transfer นะครับ ก็จะเป็นตัว Output เนี่ยก็จะเท่ากับตัวฝั่งทาง Input เนี่ยคูณกัน แล้วก็จะมีในบางกรณีที่อาจจะมีinput ที่แทรกเข้ามาอยู่ที่ด้านทางขวามือนะครับ ซึ่งจะเป็นตัว input ที่เราไม่สามารถนำมาเพื่อใช้ controller ในการแก้ไข output ได้นะครับ ก็เลยจะมีการเปลี่ยนแปลงตัว Open Loop เนี่ยให้กลายเป็นตัว Closed Loop นะครับ ซึ่งตัว Closed Loop นะครับ ก็จะมีการนำค่าที่ปรับจูนที่ผิดพลาดนะครับ กลับมาที่ตัว error นะครับ แล้วก็ทำการควบคุมใหม่อีกครั้งนะครับ แล้วก็จะมีการยกตัวอย่างเพิ่มมากขึ้นนะครับว่า Closed Loop Transfer Function ที่ได้ออกมาก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้ มีตัว output นะครับ เท่ากับ PC ส่วนด้วย 1 บวก PC ก็แล้วก็คูณ R นะครับ แล้วก็ตัว error ก็จะเท่ากับ 1 ส่วนด้วย 1 บวก PC คูณ R เหมือนกัน แล้วก็เมื่อเขาลองนำตัวสัญญาณรบกวนอื่นเข้ามาแทรกในระบบเพิ่มขึ้นนะครับ ตัว closed loop ที่ได้เนี่ยก็จะมีหน้าตาที่เปลี่ยนไป แล้วก็จะแยกตัวฟังก์ชันเนี่ยออกมาได้ 2 ฟังก์ชันนะครับ จะเป็นตัว sensitive แล้วก็ตัว complementary ซึ่งตัว 2 ตัวนี้นะครับ เมื่อนำไปพอตใน Bode plot นะครับ ก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างกัน ซึ่งอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว reference track ก็จะเป็นตัวสัญญาณอ้างอิงนะครับ แล้วก็จะมีการ noise reject ที่สูง ส่วนตัว sensitive นะครับ ก็จะเป็นเหมือนตัว damping นะครับ ที่มีการลดเรื่องของสัญญาณรบกวนที่สูงนะครับ ในขั้นแรกทำให้ระบบมัน smooth นะครับ ซึ่ง โดยสรุปก็คือ เมื่อทำเป็น closed loop แล้วได้ฟังก์ชันย่อยออกมาแบบนี้นะครับ ตัวฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชันนี้เนี่ยมันจะต้องไปพร้อมๆกันครับ โดยไม่สามารถกำหนดอันใดอันหนึ่งไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งได้ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องควบคุม ค่าที่ได้จากตัวฟังก์ชัน 2 ตัวนี้อยู่เสมอ เพราะมันจะส่งผลต่อความเสถียรและสิ่งที่เราต้องการจากระบบ ต่อมาใน EP ที่ 2 นะครับ ใน EP ที่ 2 ก็จะเป็นการ พูดถึงเรื่องการ ดีไซน์นะครับ ตัว Open Loop นะครับ แล้วก็ การตอบสนองของ Open Loop ประมาณนั้นครับ ซึ่งจะมีข้อได้เปรียบของ Open Loop ก็คือ เราจะสามารถ กำหนด รูปร่างของตัว control ได้โดยตรงนะครับ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่ต่างจากตัว closed loop นะครับ ที่ จะทำให้มีฟังก์ชันยิบย่อยออกมา ซึ่งจะทำให้การกำหนดตัว controller เนี่ยทำเป็นไปได้ยากนะครับ แล้วก็จะมีการ plot Bode plot นะครับ ที่เป็น closed loop นะครับ แล้วก็ อธิบายนะครับว่า มันเกี่ยวข้องกับ Open Loop แบบใดประมาณนั้นครับ ก็จะมีการเปรียบเทียบ Open Loop กับ ตัวฟังก์ชัน T ของ Closed Loop นะครับ มีการ เปรียบเทียบระหว่าง Open Loop กับตัวฟังก์ชัน S ของ Closed Loop นะครับ ที่ได้ออกมา ซึ่ง ถ้าดูจาก ตัว ฟังก์ชัน T ของ Open Loop นะครับ จะเป็นตัว Bode plot ที่บ่งบอกถึง ความไวของระบบนะครับ ของประสิทธิภาพของระบบนะครับ ส่วนตัวฟังก์ชัน S นะครับ จะบ่งบอกไปถึง damping ที่ดีของระบบนะครับ ที่เหมาะสม แล้วในส่วนท้ายก็จะมีเรื่อง ของ ความถี่ที่เป็นเรื่องของตำแหน่ง crossover นะครับ ว่า ตำแหน่ง crossover เนี่ยก็ มีความ ส่งผลนะครับ ต่อประสิทธิภาพของ controller แล้วก็ความเสถียรของระบบด้วย ใน EP ที่ 3 นะครับ ก็ EP ที่ 3 ก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับความเสถียรของ closed loop แล้วก็ เรื่อง การส่งค่าย้อนกลับนะครับ แล้วก็ การควบคุมนะครับตัว closed loop ซึ่งเขาก็จะกล่าวไปจนถึงแผนภาพของ Nyquist นะครับ ว่ามีความแตกต่างกับ ไอตัว Bode ยังไง ก็คือตัว Bode plot เนี่ย จะเป็นการพอตขนาดของเฟส ก็คือขนาดของ magnitude แล้วก็มุมเฟสเนี่ยแยกออกเป็น 2 กราฟ แต่ว่าตัว Nyquist diagram เนี่ย จะใช้ค่า 2 ค่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นค่าเดียวกับที่ใช้พอตใน Bode plot นะครับ มาพอตลงในกราฟเดียว โดยที่ จะแสดงบนระนาบจริง แล้วก็ระนาบจินตภาพนะครับ แล้วก็ ตัว จาก closed loop ของเราเนี่ย เมื่อได้ฟังก์ชันของ t และ s ออกมานะครับ แล้วมาพอตใน Bode plot ก็จะออกมาเป็นรูปดังกล่าว ซึ่ง เขาจะดูความเสถียรได้นะครับ จาก Bode plot นะครับ โดยใช้ พวก Routh Hurwitz นะครับ แล้วก็หรือเกณฑ์ของ Nyquist นะครับ ซึ่ง วิธีการดูก็คือการ ตั้ง pole ที่-10นะครับ แล้วก็ใช้ pole ล้อมรอบตำแหน่งนั้นนะครับ ก็จะออกมาเป็น รูปร่างประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็ สิ่งที่ต้องทำเพื่อให้ระบบมีความเสถียรก็คือ ทำให้ตัวเส้นของระบบนะครับ ไม่ไปเข้าใกล้เส้นนั้นมากจนเกินไปนะครับ ซึ่งก็จะมีค่าที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นค่าของ Phase Margin และ Gain Margin นะครับ ที่จะทำให้ระบบเนี่ยเข้าใกล้ ค่าที่ตำแหน่ง-10นะครับ ซึ่งทั้งสองค่านี้ก็จะ เป็นค่าที่บ่งชี้ว่าระบบเราเนี่ยมีความเสถียรมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ และเขาก็ลองยกตัวอย่างให้ดู ก็คืออย่างเช่นนักกีฬา สกีนะครับ ที่ออกสตาร์ทจากจุดเริ่มต้นไปยันจุดสุดท้าย ถ้าในกรณีที่ มีการ ออกที่ช้าจนเกินไปแล้วหรือมุมเฟส ที่มากจนเกินไปนะครับ ก็จะอาจจะทำให้ ตัวสกีเนี่ยแล่นออกนอกเส้นทางหรือไปชนกับ อะไรบางอย่างได้ แต่ถ้า เรามีการตอบสนองที่มากจนเกินไป แต่ว่ามีการเลี้ยวด้วยองศาที่น้อยจนเกินไป ก็จะทำให้ตัวสกีเนี่ยออกนอกเส้นทางได้นะครับ เป็นการยกตัวอย่างที่ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของทั้ง Phase Margin และ Gain Margin นะครับ ว่าทั้งสองค่านี้จะต้องมีความพอดีที่สัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็ใน EP ที่ 4 นะครับ EP ที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของตัว lead แล้วก็ lag แล้วก็จบด้วยตัว PDI นะครับ ซึ่งตัว lead นะครับ ตัว lead เนี่ยก็คือตัวขยายสัญญาณโดยจะเป็น controller ที่ใช้ปรับทางด้านของ magnitude นะครับ ซึ่งการปรับทางด้าน magnitude เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการทำให้ปรับ damping นะครับ หรือความเร็วการตอบสนองของระบบนะครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว lag นะครับ ซึ่งตัว lag เนี่ยจะเป็นการปรับทางด้านที่เฟสของระบบแทน ซึ่งการปรับ lag เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการลบพวกสัญญาณรบกวน แล้วก็การหน่วงความเร็วการตอบสนองลงมานะครับ แล้วก็ตัวควบคุมแบบ PI นะครับ ตัวควบคุมของ PI Compensator เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวของทางด้าน lag นะครับ ก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของการลดพวกสัญญาณรบกวนออกไปนะครับ แล้วก็เป็นตัว PD นะครับ ซึ่ง PD เนี่ยก็จะมีข้อดีของในด้านเรื่องการเพิ่มตัว damping แล้วก็เรื่องของความเร็วการตอบสนองนะครับ ซึ่งตัวสุดท้ายก็จะเป็นการควบคุมแบบ PID นะครับ ซึ่ง PID จะเป็นการนำข้อดีของทั้ง PI และก็ PD เนี่ยมาอยู่ด้วยกัน เพราะว่าการที่จะทำให้ระบบมีความสมบูรณ์ได้เนี่ยจะต้องมีการควบคุมทั้งในเรื่องของการลดพวกสัญญาณรบกวน การความเร็วการตอบสนอง แล้วก็ตัว damping ที่เหมาะสมนะครับ EP ที่ 5 ในเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการนำ knowledge ใน EP กันก่อนนะครับ เพื่อมาลองในการทำระบบควบคุมขึ้นมานะครับ โดยเป็นระบบควบคุมตัว Speed Control ของ DC Motor นะครับ ซึ่งเริ่มมานะครับ เขาก็จะกำหนด performance ว่าสิ่งที่ต้องการเนี่ยต้องการอะไรบ้าง อย่างเช่น ต้องการ overshoot สูงสุดไม่เกิน 3% rise time สูงสุดที่ 0.15 วินาที แล้วก็ settling time ที่ 0.3 วินาที gain margin เนี่ยต้องมากกว่า 10 เดซิเบล ส่วน phase margin เนี่ยต้องมากกว่า 60 dB นะครับ แล้วก็เขาก็เลยนำตัวนี้นะครับ ไปสร้างใน Simulink นะครับ เป็นตัวบล็อกขึ้นมาใน Simulink เป็น plant กับ controller นะครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วครับ เขาก็กำหนดตัว gain เริ่มต้นของ controller เนี่ยคือ 1 แล้วจากนั้นก็ลอง run ดูก็จะพบว่าในระดับค่าความเร็วของมอเตอร์ที่เราต้องการเนี่ยที่อยู่ที่ 100 เรเดียนต่อวินาทีเนี่ยตัวความเร็วจริงที่ได้ออกมานะครับ ค่อนข้างแย่มาก แต่ว่าระบบก็มีความเสถียรซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ จากนั้นเขาก็เอาตัว Simulink เนี่ย plot เป็น Bode plot แล้วก็จะมีในเรื่องของ Unit Step เพื่อดูค่าด้วยนะครับ การทำ plot Bode plot พวกนี้นะครับ เพื่อที่จะหาค่า gain ที่จะเอาไปใส่ controller นะครับ ที่เหมาะสมเพื่อจะทำให้ระบบนะเป็นไปตามที่เราได้ตั้งค่าไว้ตั้งแต่แรกนะครับ เป็นตามฟอร์มที่เราต้องการ ซึ่งเขาก็จะเริ่มปรับค่าของ gain นะครับ ขึ้นลงไปมานะครับ เพื่อหาจุดที่เหมาะสมนะครับ โดยระหว่างทางก็จะมีการใช้ knowledge ของบทก่อนๆนะครับ อย่างเช่นตัวของ lead และ lag นะครับ เพื่อเข้ามาปรับ magnitude แล้วก็มุมเฟสเพื่อให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น แล้วเมื่อได้ค่าที่เหมาะสมแล้วนะครับ เขาก็จะไปเช็คอีกทีนะครับ กับตัวของ unit step นะครับ ในส่วนท้ายว่าตัวระบบเนี่ยของเราเนี่ยดีมากน้อยเพียงใดก็คือที่เช็คออกมาก็จะมีตัว overshoot นะครับที่อยู่ที่ประมาณ 1.4%แล้วก็ซึ่งมันต่ำกว่าที่เราตั้งไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะมีช่วง rise time เนี่ย 0.3 ซึ่งถือว่าดีนะครับ จากนั้นเขาก็จะเอาค่า gain นะครับ กลับไปลอง run นะครับ เมื่อเช็คค่า gain ออกมาได้ ก็จะเอา gain ที่ได้จาก controller นะครับ กลับไป run ใน plant หลักนะครับ ก็ใส่ gain ลงไปนะครับ แล้วพอลอง run ออกมาก็จะเห็นดังภาพดังกล่าวนะครับว่าตัวความเร็วที่ออกมากับความเร็วที่เราตั้งไว้เนี่ยมีค่าใกล้เคียงกันมากขึ้น รวมถึงได้เรื่องของสเปคของมอเตอร์เนี่ยตามที่เราตั้งไว้ในเรื่องของการ overshoot เรื่องของค่า rise time เรื่องของค่าที่เข้าสู่ steady หรือว่าจะ phase margin แล้วก็ gain margin นะครับ ไม่เกินค่าที่เรากำหนดนะครับ